ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแตกพอดีด้วยนะ ทุนเฮียก็มีอยู่ 6,000 นะครับ เดี๋ยวเฮียจะ bet ไม้ละ 250 เลยนะ โอเค ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแตกนะผมน่าจะออกง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ มีวายมีวายเข้า ไปกันเรื่อยๆครับผม bet 250 นะ โอเค มีเข้าอยู่ 500 ครับ สวยงามอยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังไงเข้าเปล่าเข้าเปล่า ยังไม่เข้ายังไม่เข้านะ คิดว่า feature จะเข้าแล้วนะ ไปเลยครับผมทุนเฮียมีที่ 6,000 นะครับ ทุนเฮียมี 6,000 นะ ไม่ต้อง bet เยอะเท่าเฮียก็ได้ครับผมมาโอเคเข้า1,500นะครับ สวยงามอยู่สวยงามอยู่750ครับได้เรื่องได้เรื่อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อน ไปไป หมุนไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแตกนะ รีบเก็บรีบโกยไว้นะครับผม แต่เฮียไม่สามารถบอกช่วงเวลาแตกได้นะครับ ว่าเป็นช่วงเวลาไหนนะในนี้นะ แต่ถ้าเกิดอยากรู้ต้องเข้าไลน์กลุ่มเฮียนะผมมีบอกช่วงเวลาอยู่นะครับ โอเค ไปกันต่อเรื่อยๆไปกันต่อเรื่อยๆครับผม250 250ครับ ไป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  ยังไงยังไงยังไง เรื่อยๆครับผม150เองน้อยน้อยน้อย มาหนักๆหน่อยมาหนักๆหน่อยยังไงเข้าเปล่าเข้าเปล่าโอ้โหยังไม่เข้านะคิดว่าจะเข้า นี่ก็ยังนี่ก็ยัง นี่ก็ยังครับผมเอามีวายเข้าครับผมช็อตนี้ big win big win ครับผมเท่าไหร่เท่าไหร่5,300นะทุกคน5,300นะช็อตนี้เปิดสวยช็อตนี้มาดีครับผมเป็นเท่าไหร่เป็น6,900นะ